สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะ ในช่องเหรียญ ของรักของหวงนะคะ วันนี้ก็อนุญาตพูด ภาษาไทยนะคะ ปกติก็พูดภาษาใต้อยู่แล้วแต่ว่าก็บางคลิปก็พูดภาษากลางนะคะ เพื่อฝึกไอจำนานมั่งนะคะปกติคนใต้ก็พูดภาษากลางไม่จับนะคะ ทองแดงมันจะ ควังและไม่ไปรอเหมือนกับคนปากอื่นๆนะคะ วันนี้ก็นำ ธนบัตรมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะคะ ถ้าว่าเคยนำไม้รับชมแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะชมกันหลายๆครั้งก็ไม่ปลื้อนะคะ เรามาดูด้านหน้าของธนบัตรนะคะ ด้านหน้าของธนบัตรก็จะเป็น พระบรมรูปของพ่อหลวงรอเก้านะคะ เป็นธนธนบัตรราคาร้อยบาทนะคะ นี่ตั้งตัวเลขไทย ตัวเลขอาราบิกแล้วก็ตัวหนังสือเขียนไว้ชัดเจนรัฐบาลไทยนะคะก็เป็นธนบัตรร้อยบาทรัชกาลที่เก้านะคะพ่อหลวงรอเก้านะคะ สำหรับ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็รุ่นนี้ก็มักจะเรียกกันว่ารุ่นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นะคะทรงช้างนะคะ ออกศึก ถ้าหลายๆท่านจำได้ก็จะรู้ว่า สมัยเรียนนะคะจะมีอาจารย์สอนเรานะคะแล้วแต่ใครจะจำได้ไม่ได้นะคะเพราะบางท่านก็ว่างทำภารกิจอื่นจนลืมประวัติ ต่างๆไปบางก็มีนะคะ ก็ไม่แน่นอนนะคะบางท่านที่ชอบก็ไม่ลืมนะคะเพราะเป็นประวัติศาสตร์ของไทย ก็ให้ทุกท่านรับชมไปนะคะ ธนบัตรต่างด้านหน้าด้านหลังไม่ต้องปลิกไปปลิกมาแล้วก็ถือว่าสำคัญสำหรับปวงชนชาวไทยนะคะเราจะดูกันกี่รอบก็ ระลึกถึงอยู่ตลอดนะคะ ด้านหน้าก็ถือว่าเก่า พอสมควรเลยนะคะแต่ก็เก็บนะคะด้านหลังแต่ด้านหน้า เอ่อใบนี้แบงนี้เก่าอีกแบงหนึ่งก็น่าจะเก่ากันเพราะมีรอยปรับรอยเรื่อยถือว่าเป็นจ้องใบทางด้านหน้าด้านหลังนะคะไม่ได้เป็นใบเดียว ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านก้าวมาติดตามรับชมกันเรื่อยๆนะคะ บางทีก็ลงคลิปสั้น คลิปช็อตสั้นๆนะคะหวังว่าหลายๆท่านคงก้าวไปรับชมแล้วนะคะ เหตุผลที่ลงก็เพราะว่าอยากให้หลายๆท่านที่ยังไม่รู้จักช่องเหรียญของรักของหวงก็ได้เข้ามารับชม มั่งนะคะเพราะถ้าลงตาแต่ในคลิปธรรมดาแบบนี้คลิปยาวแบบนี้ไล่ๆตานที่รับชมอยู่แล้วก็รับชมอยู่เลยนะคะแต่ว่าไล่ตานที่ยังไม่รู้จักนะคะ ก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพียงให้ทุกท่านได้รับชม ธนบัตรนะคะว่าเป็นธนบัตรร้อยบาทรัชกาลที่เก้านะคะ ด้านล่างก็รุ่นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มองแล้วก็รับทราบทันทีนะคะว่าเป็นธนบัตรแบบนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ